มันฝรั่งเยอะมาก โอ้นี่บีทรูทโอ้ ใครซื้อผักอบกรอบมานะเปิดคลิปนี้ดูไปด้วยกินไปด้วยนะฟินมาก สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขันติสองนะครับคลิปนี้เนี่ยติจะมาทำสิ่งที่ทุกคนคิดถึงก็คือเสียง ASMR กินอาหารครับวันนี้เนี่ยอาหารที่ฮิตมากๆคือผักอบกรอบเนาะเลย หวานของฟักทองนิดๆด้วยนะมันฝรั่งครับ มันฝรั่งคืออร่อยมาก ทุกคน อันนี้กระเจี๊ยบเขียวครับอันใหญ่มาก เห็ดหอมครับทุกคน กินเน้นๆเพราะที่ชอบกินมากมาลองเบียดรูทกันบ้าง อืม รสชาติจะเป็นรสชาติของผักที่คล้ายๆกันเนาะ แต่ texture ความกรอบแต่ละอันไม่เหมือนกัน ส่วนตัวนะติชอบมันฝรั่ง ทุกคนอันเนี้ย กรอบมาก โรย popping candy ครับ candy ครับนี่ เพิ่มความหวาน เข้ากันมาก อันนี้เป็นขนุนครับ ใหญ่มาก เห็ดหอมต้นน่ารัก เผือกนะ กล้วยด้วย กล้วยจะมีความหวานของกล้วยนะ อันนี้แครอท เอานี้คู่กับ อันนี้ ถ้าใครชอบ ASMR แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องขันติสองไว้ด้วยนะครับ อร่อยมากๆเลยนะครับ กับผักอบกรอบนะครับทุกคนก็ลองไปหากินกันดูได้เนาะบ๊ายบาย ขอบคุณครับ